ว้าวพี่น้อง <laughs> ป้าตัว
ตอนนี้ถึงเนาะมา
มันคืองามแต่ว่าศูนย์
งามงามอย่างนี้อย่างอย่างนี้อย่างที่งามแต่ก็ของการที่สะอาดสะอาดนี่แหละ
สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้คนเก่าคนเดิมนะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเอิร์กก็มีเรื่องราวดีๆเนาะมานำเสนอเนาะก่อนอื่นก่อนเข้ามาบ่าวเอิร์กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้ทางช่อง YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้นำนี่ ตอนนี้บ่าวเอิร์กก็กำลังเข้ามาบ้านเนาะพี่น้องเข้ามาบ้านเพราะว่าช่วงนี้ก็กำลังเฮ็ดนาปีเนาะพี่น้อง กำลังเฮ็ดนาปีไถนาเนาะว่าสิหว่านข้าวมื้อนี้ก็ ก่อนอื่นบ่าวเอิร์กก็ต้องขออนุญาตเด้อทางคลิปต้นฉบับเนาะ บ่าวนุลูกลาวใต้เนาะเดี๋ยวบ่าวเอิร์กจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะพี่น้องก็สามารถเข้าไป ให้กำลังใจทางบ่าวนุนำแน่เด้อครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ กำลังเนาะไปอยู่ที่ประเทศไทยพุ่นล่ะพี่น้อง บ่าวเอิร์กได้ไปเห็นเนาะคลิปโอ้แบบอลังการสุดยอดดีเนาะครับพี่น้องที่ว่าได้ไปเห็นตึกสูงเนาะของประเทศไทยพี่น้อง เอาละครับพี่น้องพร้อมแล้วเราไปเบิ่งคลิปกันเลยเนาะว่าคลิปจะเป็นจั่งใดว่าคลิปจะน่าตื่นเต้นนะครับปานใดเนาะครับพี่น้องพร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยครับ Let's go.
ก็คือบอกกันเลยพี่น้องเนาะย่านนี้ย่านเดียวนะมัน มันเกินกว่าเวียงจันทน์นี่พี่น้องแค่ย่านเดียวมันก็พัฒนาเกินกว่าที่แบบ ที่บอโนเคยเห็นที่บอโนเคยอยู่พี่น้องเอ้ย แค่ย่านนี้ย่านเดียวกับเวียงจันทน์เขายังบ่สวย <laughs> เวียงจันทน์แบบ
สวยแล้วสวยแล้ว
โอ้ พี่น้อง ก็คือหลายๆคนอาจจะเห็นนะครับเนาะบาบัน อยู่เวียงจันทน์แบบทำไรครับเนาะ แค่ย่านนี้ย่านเดียวก็มันก็เกินทนแล้วครับ ว้าวพี่น้อง <laughs> ป้าตัว
ตอนนี้ถึงเนาะมา
มันคืองามแต่ว่าศูนย์
งามงามอย่างนี้อย่างอย่างนี้อย่างที่งามแต่ก็ของการที่สะอาดสะอาดนี่แหละ
บอก
อย่างนี้แม่น ขึ้นชื่อเรื่องความสะอาด
นี่เนาะครับพี่น้องที่ว่าบอลเห็นหมอศูนย์ถ่ายตลอดหรือว่าเพิ่นขึ้นเนาะสองที่แบบว่าอยากขึ้นอยู่พี่น้องเนาะ ก็อยากขึ้นอยู่ตึกอ่า King Power มหานครก็เห็นแต่ หมอศูนย์ถ่ายเบิ่งเลยพี่น้องแล้วก็ก็เห็นคนไทยก็จะมา เอาบินโดรนพี่น้องบินโดรนขึ้นเนาะแล้วก็ แล้วเห็นมุมเทิงพี่น้องเนาะบ่น่าเชื่อว่าสิมาฮอดมื้อนี้พี่น้องมาฮอดที่แบบว่า จุดที่แบบเฮาอะไรมาสัมผัส ก็ถือว่าบ่ศูนย์เพิ่นอาจจะสิ้นแล้วเนาะ
ไปไกลบ่ได้เลยไปเบิ่ง
บ่ศูนย์เพิ่นอาจจะสิ้นเลยแม่นบ่ที่แบบว่ามาขึ้นมาหยังอะนะแต่ว่าเฮากำลังกำลังมาพี่น้องครั้งแรกเนาะ
เสริมแล้ว ไปไปค่อนข้างที่จะซึมซับอยู่กรุงเทพมหานคร
ซึมซับ สบายดีสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
ผมพอกันที่เก่าเนาะครับเนาะครับเบาศูนย์แล้วก็เบาหนูพี่น้องเนาะมื้อนี้ ก็คือ อ่าเคยเห็นพี่น้องเนาะตึกที่สูงที่สุดอันดับอะไรก่อนเบาศูนย์
อันดับสอง
อันดับสองของประเทศไทยพี่น้องเนาะอันดับสองของประเทศไทย
อันดับสอง
ก็คือมาโนเห็นแต่ก่อนแหละที่ว่ามาศูนย์ขึ้นไปทายตลอดแม่นบ่
แม่นตึกตึกคิงพาวเวอร์มหานคร
เจ้าเจ้าขึ้นยังเทื่อแหละ
สอง
สองเทื่อพี่น้องค่าขึ้นเท่าไหร่ก็ค่าขึ้น
ถ้าขึ้นมันจะมีสองราคาถ้าว่าเฮาถ้าว่าเฮามาก่อนสามโมงครึ่งก็จะได้แปดร้อยแปดสิบ
สองราคาเนาะ อ๋อแปดร้อยแปดสิบ
ถ้าว่าเลยสามโมงครึ่งไปแล้วก็จะได้พันหนึ่งพันแปดร้อยสิบโอ้หนึ่งพันแปดสิบบาท
อ๋อ หนึ่งพันแปดสิบบาทพี่น้องก็ก็กลุ่มอยู่เนาะเขาได้เห็นวิว
อ่าหนึ่งพันแปดสิบบาท คุ้มอยู่แม่น
คือว่าอะไร ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาให้ได้เด้อ
ตัวอย่างว่าครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาให้ไล่พี่น้อง โอเคครับลองสิพาให้เบิ่งพี่น้องบรรยากาศตึกตึกที่แบบว่าไปทางไรก็เห็นพี่น้องเนาะบ้านเพิ่นไปทางไรก็เห็น
แต่บ่ได้ขึ้นตึกเลยแหละแต่ว่าอยู่ในย่านเด้
แม่นสิสิถ่ายย่านให้เบิ่งพี่น้องถ่ายบริเวณข้างๆครับ
ย่านอ่าแม่นช่องนนทรีนี่คือสถานีช่องนนทรีพี่น้องครับผม
ว้าวพี่น้อง <laughs> ว้าวตัว
ตอนนี้แพงเนาะมา
มันคืองามเลยว่าศูนย์
งามงามอย่างนี้อย่างอย่างนี้อย่างที่งามแล้วก็ของการที่สะอาดสะอาดเลยแหละ
บ่
อย่างนี้แม่น ขึ้นชื่อเรื่องความสะอาด
นี่เนาะครับพี่น้องที่ว่าบอลเห็นหมอศูนย์ถ่ายตลอดหรือว่าเพิ่นขึ้นเนาะสองที่แบบว่าอยากขึ้นอยู่พี่น้องเนาะ ก็อยากขึ้นอยู่ตึกอ่า King Power มหานครก็เห็นแต่ หมอศูนย์ถ่ายเบิ่งนะพี่น้องแล้วก็ก็เห็นคนไทยก็จะมา เอาบินโดรนพี่น้องบินโดรนขึ้นเนาะแล้วก็ แล้วเห็นมุมเทิงพี่น้องเนาะบ่น่าเชื่อว่าสิมาฮอดมื้อนี้พี่น้องมาฮอดที่แบบว่า จุดที่แบบเฮาอะไรมาสัมผัส ก็ถือว่าบ่ศูนย์เพิ่นอาจจะสิ้นแล้วเนาะ
ไปไกลบ่ได้เด้อไปเบิ่ง
บ่ศูนย์เพิ่นอาจจะสิ้นแล้วแม่นบ่ที่แบบว่ามาขึ้นมาหยังอะนะแต่ว่าเฮากำลังกำลังมาพี่น้องครั้งแรกเนาะ
เสีย คอยคอยค่อนข้างที่จะซึมซับอยู่กรุงเทพมหานครแบบ
ซึมซับ เรื่องอ่าการเดินทางหรือว่า
การทาง
หลายๆอย่างเพิ่น
ค่อนข้างที่จะฮู้การเดินทางอยู่
ก็คุ้นเคยแล้ว นี่เนาะไปในอะไรดิไปในอะไรบ่
บ่ไปดีกว่าแล้วมันแล้วเพิ่นจะห้ามเพราะว่าเพิ่นมีป้ายบอกเลยว่าห้ามบ่ให้บ่ให้ใกล้จุดนั้น
อ๋อ นี่เนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ พี่น้องเนาะแบบมันก็มีนี่แหละถนนบ้านเพิ่นเนาะก็คือเป็นรถรถไฟฟ้านู่นนี่นั่น ไปต่อไปสิไปจะได้บ่ศูนย์เนาะ
ลงไปพาพาไป เอฟ ซี ลงไปข้างล่างแล้วไปชมวิวอยู่อ่า
ข้างล่างเนาะไปชมวิว
อยู่ตรงสะพานช่องนนทรี
อ๋อครับ
เดี๋ยวรอรอรอเบิ่งรถไฟออกก่อน
นี่แหละพี่น้อง
รอเบิ่งรถไฟออกเป็นรถไฟ
นี่เนาะแบบรถไฟแบบบ้านเพิ่นเนาะนั่งแบบซิวๆพี่น้องเอ้ย นิ่มเป็นนิ่มอะนะ ว้าว ความเจริญบ้านเพิ่นพี่น้อง เห็นแล้วก็ออนซ้อนพี่น้องเอ้ย ออนซ้อนแท้ออนซ้อนว่า ตึกอาคาร นะครับพี่น้องเนาะตอนนี้ก็หลังจากที่ว่าเบิ่งตึกอยู่ลานเทิงครับ พามายางสะพานลอยเนาะครับเนาะ เขาเดินที่อะไรครับบาสุน
เอ่อแถว สวนช่องนนทรีแล้วก็สะพานรถ
อ๋อ
สะพานช่องนนทรี
อ๋อ แถวซองนนทรีพี่น้องเนาะมาร่วมกับพวกข้อมูลไปแล้วหรอกครับเนาะดีแต่ว่ามี ไกด์นำเที่ยวเนาะพอโซนเรากับคือว่า โหร้ายอยู่ครับอยู่แถวนี้เนาะเราเที่ยวตลอด เรามาถ่ายคลิปตลอดครับ พี่น้อง ทางเดินบ้านเพิ่น <laughs> สะดวกสบายดีไปแต่ละจุดแต่ละจุดที่ว่า
อันนี้คือสกายวอล์ก
อ๋อสกายวอล์กวะนี่ พี่น้อง เรียบเลยเนาะสกายวอล์กบ้านเขา สะดวกสบายพี่น้องว่างนี่เนาะ จะเสื่อมกันพุ่นน่ะเนาะเสื่อมไปทางนั้นก็ไล่ทางนี้ก็ไล่
เรื่องของตึก
โอ้ คือเราลงทางไหนทางไหนเอิ้นตึกยัง
ฮะ
ทางไหนเอิ้นเนี่ยนะ ตึกยังฮะ เป็นห้างบ่
บ่แน่ใจแต่ว่าหงหงจักแต่ว่าเป็นเป็นร้านกาแฟร้านสตาร์บัคนะ
อ๋อร้านกาแฟ
สตาร์บัค
สตาร์บัค
ร้านไม่สตาร์บัคบ้านเพิ่นดู ดูร้าน
เมืองคือห้างนี่เลยเนาะ คือห้างแบบเป็นห้างใหญ่ๆแบบนั้นนะ ว้าวพี่น้องย่านนี้เนาะ เป็นมองเช็คอินมาวาศูนย์ ครับผม อ่าครับพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาอีกมุมหนึ่งครับที่ว่า
สะพานสะพานลงสะพานต้องนนทรี
อ๋อสะพานคอนซีเนาะ อันนี้ก็เคยเห็นอยู่แล้วครับพี่น้อง <laughs> ในคลิปเนาะ
เคยเห็นในโทรทัศน์ก็มีในทีวีก็มี
แม่นบ่อ๋อพี่น้องเนาะ มีตึกมีอาคารต่างๆเนาะ แบบเป็นอ่าเหมือนแบบ จุดจุดอ่าเช็คอินอีกจุดหนึ่งมันมันว่าเขาสุด เขาถ่ายคลิปถ่ายรูปเนาะ เห็นคนมาถ่ายรูปหลายคนเลย
ดูมันจะมีสวนอีกเด้
โอ้พี่น้อง
มันจะมีสวนสาธารณะ เด็กๆอยู่ทางไปเบิ่ง
เป็นอาคารต่างๆ
เอาไปเบิ่งแล้ว
ไปทางนั้นก็เห็นแต่ตึกพี่น้องบ้านเพิ่นเนาะ เห็นแต่ตึกเห็นแต่อาคารโอ้ รู้สึกแบบ ตื่นตาตื่นใจครับเนาะได้เห็นบรรยากาศ แค่ย่านนี่แบบรู้สึกว่า มันแบบ มันดีกว่าเวียงจันทน์สำหรับพี่น้องเนาะในเขตนี้เราตามความจริงนะครับพี่น้อง แค่ย่านนี้อันเดียวก็ยังแบบพัฒนากว่าเวียงจันทน์อีกพี่น้อง บ้าน เห็นบ่ครับเนาะในจุดเดียวนะครับ ในจุดเดียวนี่ ยังแบบ ก็คือ เหมือนมีอะไรหลายอย่างกว่าในในจังหวัดที่แบบเป็นเมืองหลวงของประเทศลาวเนาะพี่น้อง นี่ครับ จุดเช็คอินเนาะ อ๋อ ว้าว ป้าพี่น้องเนาะมาฮอดจุดนี้ ก็คือบอกกันเลยพี่น้องเนาะย่านนี้ย่านเดียวนะมัน มันเกินกว่าเวียงจันทน์นี่พี่น้องแค่ย่านเดียวมันก็พัฒนาเกินกว่าที่แบบ ที่บอโนเคยเห็นที่บอโนเคยอยู่พี่น้องเอ้ย แค่ย่านนี้ย่านเดียวกับเวียงจันทน์เขายังบ่สวย
เดี๋ยวนะอะไรเนาะ
<laughs> เวียงจันทน์แบบ โอ้ พี่น้อง ก็คือหลายๆคนอาจจะเห็นนะครับเนาะบาบัน ที่เวียงจันทน์แบบทำไรครับเนาะ แค่ย่านนี้ย่านเดียวก็มันก็เกินทนแล้วครับ แค่ตึกอิหยังกับบูฮูเนาะครับเนาะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างบวกกัน อ่า สาทรบ่ประสนหยัง
แม่ สาวพรเอา
อ๋อพี่น้อง จุดใจที่แบบว่าชมวิวอีดีครับเนาะ นี่อ่าสะพานลงสะพานลอย ตึกอาคารต่างๆนะครับเนาะแล้วก็มีถนน รถแล่นอยู่พื้นดินผู้พี่น้องคนก็ย่างอยู่เทิงเนาะสกายวอล์กเดินแต่ผีจนหอดพูนพี่น้อง คุณ อ่าหอดซ่อนแถวซ่อนว่า
เดี๋ยวจุดหนึ่งจะเป็นสวนเลย มันเหลือเป็นสวน
เป็นสวน มองหันบ่
สวนสาธารณะ
โอ้เขาจะไปทางไหนนี่เขา
โอ้ยยังไป
ไปได้บ่ ไปครับพี่น้อง งานนี้งานเดียวเนาะ
ยังไปไม่เอาได้
งานนี้งานเดียวมันก็สุดๆแล้วครับ อันนี้มันมาย่องเลยพี่น้องเนาะแต่แบบ มโนเห็นแบบมันรู้สึกว่ามันโอเคแล้วครับเนาะมัน มันสะดุดตาอีดีพี่น้องเลยมันสิว่า มาแบบ เบาแบบอ่าเหมือนแบบมามาอวยมาอะไรไม่ คิดเบื้องแล้วครับพี่น้องตึกนี่นะ เห็นป่ะ มีตึกที่แบบสวยๆงามๆครับเนาะ หลายๆจุดหลายๆบอน บ้านก็เจ้า พี่น้องมีสกายวอล์กสกายวอล์กพี่น้องเดิน ไปจุดนั่นเนาะครับเนาะ ไปสู้พี่แล้วก็มีอีกจุดหนึ่ง ย่างเขาหางด้วยครับเนาะ ย่างเขาหางเลยแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งย่างไปพี่ อีกจุดหนึ่งพี่น้องย่างเขาพี่เนาะ มันต่อกันยาวเลยครับ หลายจุดเลยว้าวพี่น้องเลย
นี่ก็สวนพี่น้องสวนอ่า
ไปทาง
สวนกลางกรุง เป็นสวนสมัยใหม่
ว้าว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 
ตะไคร้ก็มี
ตะไคร้ก็มีอ๋อเนี่ยเขาแบบมัน เขาจะปลูกที่หญ้าในนี่เนาะ
ตะไคร้เออพวกไง ยาเป็นยา
โมเมนต์โมเมนต์หญ้าหญ้า ว้าวพี่น้องเลย ว้าว
เนี่ยสาวสาวงานอยู่เลย
สาวกาทักพี่น้อง อ๋อตึกอาคารต่างๆ
อลังการอยู่หรอ
อลังการอลังการพี่น้อง
การแห้ง
แค่ย่านเดียวเนี่ยมันก็
คุ้มค่านะ
คือเว่าอะไรพี่น้องเอ้ยมันต้องคิดมากมาย
คุ้มค่ากับ
แค่ตึกเนี่ยก็ยังสูงแหละคุ้มค่าครับ
การที่จะมา
เงิน เงินหนึ่งร้อยบาทที่นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาอีดีคุ้มไม่ยอมว่ามันคุ้มมากอีดีนะ กับการที่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ ได้ก็คุ้มหลายที่ว่าจำมาสปอร์ตมาแต่ลาวยิ่งคุ้มไปนักเลย <laughs> แบบมันเออแบบรู้สึกว่ามันน่าแล้วมันมันอะไรจริงได้อย่างที่แบบเราบ่เคยเห็นนะนะ
แม่
เราก็เลยเห็นพี่น้อง
หลายๆสิ่งหลายอย่างที่เราต้องเรียนรู้ก่อน
แมนแมนต้องมาสัมผัสกับตัวเองเด้อครับเนาะ ผู้ใดอยาก มาพี่น้องเนาะถือว่าคนลาวที่เห็นคลิปนี้ ถ้าว่าอยากสัมผัสด้วยตัวเอง อันนี้โมเมนต์อ่าภาพ เอ ไอ โมเมนต์ภาพวาดได้พี่น้อง
กลับบ้านก็
โมเมนต์ภาพวาดนี่คือตัวจริงครับพี่น้องเนาะ
ตัวจริงนี่โมเมนต์เอ
คนยาก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่คนแสดง
ไอ จริงนะ
ในภาพก็เป็นภาพคนจริงๆครับพี่น้องเนาะ อ่าตัว บางกอกไชน่าพี่น้อง ธนาคารแห่งอ๋อ ธนาคารประเทศจีนพี่น้องเนาะ อาจจะดีพี่น้องตัวนี้ โอ้โห สุดยอดสุดยอด ครับงานนี้อันตรายดีป่ะซูนเลย
ฮะ
มักงานนี้ดีป่ะ มันเห็นแบบ
มากกว่า
เขาเป็นแนมไปทางนี้ก็เห็นแบบมุมใช่ป่ะล่ะ
มอง
มุมมองที่ว่าเออวิววิวเนาะ
ดีนะ วิวดี
แต่ก็มาเบิ่งมุมนี้ ก็เห็นวิวอีก จะเบิ่งครับบ่าวศูนย์
งามงาม
ยอดสุดยอด
เป็นแต่ว่าเลือกมุมเลือกสถานที่ที่
แบบจุดๆเด่นๆเลยนะเอาศูนย์พามาพี่น้องเลย
เด่นเลยที่อยากมาจะมา ตรงนั้นก็จะเป็นสวนแบบสวนลอยฟ้า
โอ้
โมเมนสวนติดกับพื้นดินเลยสวนลอยฟ้าเลย
เออโอ้
แม่น
อยู่เทิงนี้มีสวนอีกพี่น้อง
แม่น
บ้านเพิ่น
เรื่องที่นี่มองก็เป็นถนนมองนี่ก็เป็น
ความคิด ไอเดียเพิ่นเนาะครับเนาะ ไอเดียบ้านเพิ่นเฮ็ดนะนะ ไผสิปลูกหญ้าไว้อยู่เทิงได้
<laughs>
<laughs> ปลูกหญ้าไว้อยู่เทิงมันก็สุดยอดแล้วพี่น้อง มาเฮ็ดสวนอยู่เทิงอีกเนาะ สวนอยู่รุมเฮ็ดสวนอยู่รุมยังว่าไอ้นั่นแหละมาเฮ็ดอยู่เทิงอีกเนี่ยนะครับ
อันนี้สวนในคลองไงมัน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 อยู่ไหนมันอยู่ในมันอยู่ในคลองไงเนี่ย
โอ้ห้องมานี่
คลองน้ำสวน
โอ้เขาเจ้า เขาเจ้าแบบไอเดียเฮ็ดเฮ็ดคลองน้ำให้แบบเป็นเป็นสวนสาธารณะได้อะนะ
มันยืนอยู่คลองน้ำเลย คลองน้ำ แม่นซึ่งซึ่งปกติคลองน้ำมันบ่สามารถที่จะจะมาเดือดเด่นที่นี่ได้
ฮ่าโธ่ แม่น แม่นแม่น
เพิ่นก็คิดไอเดียออกมาว่าเออคลองน้ำมันสามารถที่ประโยชน์ได้หลายกว่านี้
เออ โอ้ เฮ็ดให้แบบคนหลงใหลแล้วก็ให้มาถ่ายรูปถ่ายห้อยให้แบบเป็นจุดดึงดูดให้คนมาเบิ่งได้พี่น้อง
แม่
ถือว่าธรรมดาดีครับ
นั่นคือสาธารณประโยชน์
สร้างแบบเอ่อสิ่งที่แบบบางครั้งคลองน้ำแบบ
เขาบ่ได้ใส่งานมันแบบ
อ่า บ่ได้ใช้งานมันก็เออมันก็สิว่าบ่อยากมา
อาจจะเจมันก็ใส่งานอยู่หรอกใส่งานอยู่แต่ว่าอยากให้มันแบบว่าให้มันให้มันให้มันแบบมีประโยชน์หลายกว่าเก่า
ใกล้ๆ ให้มัน
นะพี่น้องนี่คือของน้ำธรรมดาธรรมดา
มันก็ยังบ่มีอะไรเลยแบบว่ามันก็ยังบ่มีขี้ยงขี้เหงื่อเนาะบ้านเพิ่นเนาะปกติคลองน้ำมันสิแบบอันนั้น คอนซ่อนพี่น้อง
สามารถ
คอนซ่อนตึกพี่แหละสิ่งที่แบบ
สิ่งที่แบบว้าวๆอ่ะสิ่งที่แบบบ่ค่อยได้เห็นเนาะ
สิ่งที่แบบ บ่าบ่เคยเห็นพี่น้อง ฟ้าตัวพี่น้องเอ้ย คักแท้คักว่า ต้องขอบใจขอบคุณบ่าวศูนย์เนาะที่แบบ ที่เป็นไกด์นำเที่ยวให้วันนี้สุดยอดหลาย
ขนาดขนาดต้นไม้ใหญ่มันยังเอามาตั้งไว้ข้างบนเนี่ยตัวนี้ยังปลูกเลย
เออเนาะ <laughs> ปลูกอะไร อันนี้ก็มานั่งชิวๆอะไรนั่นนี่บ่าวศูนย์
โอ้ยช่วงเย็นๆมาเห็นคนมานั่งหลายอยู่เลย
แมนแมนมันเฮ็ด มานั่งอ่ากลางอ่าหาอะไรมานั่งชิวๆนี่ร่มเย็นๆนะครับพี่น้อง อู้ย่านนี้ได้เรื่องอีกเด้ครับเนาะ จากคลองน้ำอ่าอยู่พื้นพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดเป็นหม่องที่ว่าเป็นแลนด์มาร์คให้คนมาเบิ่งให้คนมาถ่ายรูปได้ อ้าวพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าเห็นบ่ครับเนาะ จังหวัด อ่าหรือว่า กรุงเทพมหานครพี่น้อง แค่ย่านนี้ย่านเดียวมันแบบ มันพัฒนาหรือว่ามันแบบมันตึกอาคารหลายกว่าบ้านมโนแบบ ย่านนี้ย่านเดียวมันยังพัฒนาไปกว่าเวียงจันทน์พี่น้องเนาะคิดเบิ่งครับเห็นกันบ่ครับพี่น้อง ตึกอาคารต่างๆ ออนซ่อนที่ว่าเพิ่นเฮ็ดสามารถนี่นะพี่น้องเนาะประดิษฐ์ที่ว่าไอเดียเฮ็ดให้มันเป็นแบบหม้องท่องเที่ยวได้เนาะพี่น้องก็คือแบบ อยู่ลุ่มมันเป็นคลองน้ำเนาะแต่ว่าเพิ่นสามารถเฮ็ดให้มันมีต้นไม้อยู่กลางแล้วก็ให้คนมาเที่ยวมาชมหรือว่าให้คนมาเป็นจุดที่ว่ามาถ่ายรูปถ่ายห้อยพี่น้องมาโนก็ถ่ายไปหลายรูปเนาะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้พี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้ครับเนาะที่ว่า อี พี นี้ก็เดินทางมาตั้งอ่าหลายแล้วครับพี่น้องเนาะขอบคุณทุกท่านที่มาเบิ่งมาชมครับเนาะเดี๋ยวเบิ่ง อี พี ต่อไปพี่น้องเนาะมาสิพาไปเฮ็ดหยังครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องขอลาตัวไปก่อนครับเนาะฝากเบิ่ง โฆษณาให้เด้อครับพี่น้องเนาะแล้วก็กดติดตามอ่ากดไลค์กดแชร์เนี่ยครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บรรลุเฮ็ดคลิปต่อไปครับเนาะ สบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย
ป๊าเนาะพี่น้องแบบว่าเห็นแล้วก็อลังหูอลังการตาเนาะครับพี่น้อง สุดยอดอีหลีเนาะครับพี่น้องตึกประเทศไทยแบบเพิ่นสร้างได้จั่งใดเนาะครับพี่น้อง เออก็รู้สึกทึ่งเนาะรู้สึกอึ้งในเห็นในการที่แบบว่า ตึกงามงามสวยๆอีหลีพี่น้องเนาะอยู่ที่ประเทศไทยว้าสวยงามอีหลีแบบ การออกแบบเพิ่นหรือว่า นักวิศวกรเพิ่นเนาะครับพี่น้องแบบโอ้เพิ่นคือเก่งแท้เนาะของคนไทย เพิ่นสร้างได้จั่งใดเนาะ แบบมีน้ำในอันน่ะในข้างตึกอีกพี่น้องแต่ว่าบ่มีขี้เหงื่อเนาะบ่มีขี้เหงื่อขี้หญ้าหรือว่า ขยะอิหยังต่างต่างเนาะครับพี่น้องแบบว่าเพิ่นเป็นระบบระเบียบแล้วก็ มีการรักษาดีเนาะครับพี่น้องอยู่ที่ประเทศไทยเพิ่น เห็นแล้วก็อยากไปเด้พี่น้องเนาะสวยงามตาแบบนี้ เห็นแล้วก็อยากไปนำบ่าวโนะเนาะบ่าวเอิกก็ถ้าบ่าวโนะเห็นคลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจเด้อบ่าวโนะให้บ่าวเอิกแหน่เนาะ เพื่อ สิได้เข้าไปประเทศไทยนำกันนะบ่าวโนะเอ้ยถ้าว่ามีโอกาสเนาะถ้าว่าบ่าวเอิกมีโอกาสแล้วก็ มีเงินเนาะ ถ้าว่ามีโอกาสดีๆเนาะบ่าวโนะเนาะ เอาเนาะครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง YouTube บ่าวเอิกลาวใต้นำเด้อครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สิมีเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย